สั่งเลย เนื้อ ลูกกลมๆสวยๆนะฮะ
เอาป้องเลยนะ
ใช่ครับ สวย เดี๋ยวแม่ค้าคัดให้สวยๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่เอากรอบนอกนุ่มใน
นี่ แล้วก็เลือกเลยนะครับ ชอบลูกเล็กลูกใหญ่มีนะครับ กรอบนอกนุ่มใน ลูกเล็กอะครับ หยิบไปเลยครับ ลูกนี้ได้ป่ะเนี่ย ลูกน้อยๆนะครับ มันจะแข็งอยู่ แข็ง คัดให้มีทุกเนื้อครับ
อันนี้สามสี่ร้อยสิบสี่บาท เองก็ตัดให้หน่อยดิ
เลยครับ ลูกนี้ได้อะไรบ้างครับเนี่ย
ได้อยู่อ่ะ
แข็งบ่ นุ่มไหนบ่
แม่น
จองไว้ให้ผมนะ เดี๋ยวเอาให้เจพาต่อเลยก็ได้ครับ
กรอบนอกนุ่มในแม่นบ่
ว่าฮะ
กรอบนอกนุ่มในเด้อ
เออเอานุ่มนุ่มหลายๆเติบ ค่อยหวาน
บ่เราถามว่ากรอบนอกนุ่มในบ่
นิ่มๆก็ได้ครับ นิ่มก็ได้ ครับผม เอาเอาให้ผมนะครับ
เอาไว้ให้เพิ่นแหน่
แมนครับ มันสิเบิดก่อน <laughs> ว่า แมนครับ แมนครับเดี๋ยวเบิดนะ เอาเดี๋ยวอีหลีครับผม มือ มือมือมือขวาแล้วว่าให้มั่นใจ <laughs> นี่นี่ครับผมอีกคิ้วหนึ่งเนี่ย มือเคาะมือเคาะ
กินวันนี้จ้ะ
กินวันนี้ คึกคักครับทุกคน ร้านทุเรียนร้านใหญ่นะครับเนี่ย ร้านธัญรัตน์ ท่าน พิกัด หน้าบ้านเอื้อ อาทร เทพารักษ์สาม เปลือกบางจริง สวยๆเหลืองๆเลยครับขอบคุณครับ
อันนี้สองโลเก้าจ้ะ สองโลเก้า ห้าร้อยยี่สิบสองบาทค่ะ
สองโลเก้า
ป้าจำขึ้นแล้ว สมองคอยประมวลผลเลย เป็นเยอะเลยเหรอ
เออ
ร้อยแปดสิบค่ะ
<laughs> เลือกเลยนะครับชอบเนื้อแบบไหนครับผม เดี๋ยวพ่อค้าคัดให้ครับผม สวยๆเนื้อกรอบนอกนุ่มในมี
แบบไหนดีคะ
พอดีทาน
ใช่ไหม
กลาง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 
ไม่นิ่ม ไม่ไม่แข็ง
<laughs> แข็ง
กินโชว์กล้องมาเลยเดี๋ยวมา มาร้านนี้ป้อนข้าวมาแล้ว ร้านข้าวอยู่แล้ว
ครับผมเอาเลยผมกินมาแล้วครับผมขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ <laughs> ครับผม
แกงน้อยบางข้าวได้
อ๋อครับผมเส้นแซ่บเส้นแซ่บ
นี่บูนี้สวยจัง
สวย
ของขวัญดูขวัญอ้วนมาก สวยมือขึ้นอยู่ ขึ้นไปล้างสวยปะไปเก็บสวยมือขึ้น น้องเก็บเพื่อนไปไหนเมื่อคืน โอ้ยนอนไม่ยังไม่ป่วยตายแล้วหล่อนจะพิมพ์หรอ แล้วช้อนที่พี่อ้อมเก็บพี่อ้อมเอาไปไหนเอาไปล้าง
เดี๋ยวมา
ล้างแล้วอยู่ไหน เก่านี้แต่เก็บไปไหนกัน
เรียบร้อย หนึ่งคิว
พี่กินเนื้อไงคะ
เนื้อกำลังกิน
เนื้อกำลังกิน
เอาไม่ไม่เละไม่สุกมาก
ไม่สุกมาก
ลูกใหญ่ไหมคะ
ลูกใหญ่ไหมครับ
เอากลางๆ
ลูกกลางๆลูกกลาง
อะไรเนี่ยรสจัด
เจาะแล้วว่า
ให้ดูใหม่อีก เอาลูกโลกว่า
ไม่เอานิ่มกว่านี้นิดนึง
ๆนิดนึง
จ้า
มันแข็งไป
สองโลได้ไหม
ไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะไปเมื่อกี้ ก็อยู่ถุงแกงหน่อไม้อะไร จ้า
ครับผม หยิบเลือกได้เลยครับ
โอ้ยหมดเจาะแล้วทั้งนั้นเลยนะ
ได้ ลูกนี้ก็ได้ครับเนี่ย ได้ไหม
แต่ที่เนี่ยเจาะ
ลูกนี้ได้ปะ
สู้นะพี่ไม่ได้
ใช่ มีแต่ใช้กระดาษรองนิ้ว
เอานิ่มนะเชฟ
นิ่มนิ่ม
เอากำลังกินนะคะเมื่อกี้มันแข็ง
เนื้อนี้กำลังกินเลยนะพี่ สองร้อยเจ็ดจ้า จ้า
ลดหน่อยดิลดหน่อยได้ไหม
<laughs>
ไม่ได้เลยพี่ ได้กำไรโลละก็อยู่ยี่สิบบาทนะ
เผือกบ้าง
เออเนื้ออย่างบางเลย
<laughs>
แม่เทน้ำอะไรตรงนั้นน่ะ
สีมันอ่อนเนาะ ไม่ต้องใหญ่มาก มันแก่ใช่ไหม
ชิมก่อนครับ ได้
หรอหรอไฟมั้งพี่อาจจะอยู่ใต้ไฟ
ได้ <laughs> ไฟไฟมัน
ชิมเลยค่ะ ดีๆเด้อ
ครับ เอาเลยครับ ผมกินมาแล้วขอบคุณมากครับ <laughs> ครับ ขายดีขายดีครับเฮงๆปังๆ <laughs>
ไม่มีแต่ทุเรียนนะคะนี่ผลไม้มี
ใช่ผลไม้ตามฤดูกาลมีเยอะเลย
ใครต้องการผลไม้อะไรสอบถามได้เลยค่ะ
<coughs> นี่ครับผม นี่ นี่ <laughs> มีผลไม้เยอะ ส้มเงาะ ลองกอง มังคุดแตงโม แอปเปิ้ล สาลี่ ฝรั่ง นะครับ
ห้าร้อยยี่สิบสองบาทค่ะ จ๋าได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะพี่
แก้วของผมปอกเลยครับผม ลูกลูกของผมปอกเลย
ได้ของอ้าย
เอ้ยครับผม ท่านได้สั่งนะครับ สุก ได้ไหม หนุ่มไหนเรามาครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ อ๋อครับ ได้ครับ มามามา ปอกเลยนะครับเนี่ย ลูกค้าอย่างเยอะนะผมแป๊บเดียวนะครับ ตอนแรกทุเรียนอย่างเยอะตอนนี้เริ่มบกไปครึ่งแล้วนะครับเนี่ย ว้าว ฮะ แม่นครับกลับแล้ว เดี๋ยวรถจะติดครับผม อยู่ลาดกระบัง เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะเข้าสนามบินก่อนครับ เยอะจริงครับ เริ่ม เป็นร้านผลไม้ครับผมตามฤดูกาลนะครับ ลูกค้าเยอะจัดนะครับ ทุกคน ทุเรียนก็ขายดีครับ ราคาขายแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับทุกคน วันนี้บ่าวนิพลมีโอกาสได้มาอัปเดตนะครับ ร้านธัญญรัตน์ทุเรียนหมอนทองนะครับผม อันนี้เป็นของจันทร์นะครับ ภูใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆ เลือกเลยครับ เลือกได้เลย เรียบร้อยครับคิวนี้เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผม กับร้านทุเรียนหมอนทองนะครับ ธัญญารัตน์พิกัด ถนน อ อยู่หน้า บ้านเอื้ออาทรเทพารักษ์สามนะผมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ